บอลวางเกมไปทางทุ่งหลวงบ้างทุ่งหลวงตัดเกมได้
เรา มาช้านะเพื่อนๆตอนนี้เรานำอยู่หนึ่งศูนย์นะเพื่อน
ทุ่งหลวงตัดเกมได้ให้มา เอาโดนเสียบทีนี้ โดนเสียบ อ่า ก็ต้องใช้ศาสตร์ในการยิงนะครับประตูรูมันเล็ก
เดี๋ยวลูก ฟรีคิกครับเพื่อน
แต่ถ้ายิงได้เนี่ยเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ากรรมการว่าฟังเสียงนกหวีดผมด้วยเอาถ้าจะตั้งกำแพงก็อยู่ที่มือกรรมการตรงนั้นนะครับ การวางเกมน่าจะให้ลูกกระเด้งมาแล้วก็ซัดจังหวะสองนะครับ เอาลูกจะสูตรยังไง อ่า
สีเหลืองครับพี่น้องใบละแปดพัน แจกบ่อย เออครับเนาะ เป็นสีสันของการแข่งขันนะครับใบเหลืองนะครับเนาะใบละจากร้อยบาทจานเอาจากพันหนึ่งเนาะใบแดงแจกช้า
ไม่ไม่เสียสักบาทหนึ่ง ดูทุ่งหลวงวางยังไงลูกนี้ถึงจะได้เข้าไปในกรอบได้ตีเสมอ โอ้เข้าฮอตไม่ได้นะครับมันบอลหลุยไปโอ้เปิดมาที่หมายเลขสิบสองไม่ทันระวัง อืม โอ้เสียโอกาสไปไม่ไม่เป็นไรนะครับเวลาเยอะ โคกใหญ่บีก็สบายใจนะครับไม่เสียประตู วางไปให้เพื่อนร่วมทีม อ้าว
คุณนะครับ
หมดเวลาครึ่งแรกซะแล้ว
นี่อาจารย์
อ่าเอา
เออเอาหนักสุดอาจารย์มโนนี่เนาะเฮ้ยของน้องแบกชนังนี่ ทักคนไหนที่ผมเลยอาจารย์ผมนั่งโอ้แต่ผมหายใจเลยครับพี่น้องเนาะ
น่าจบครึ่งแรกแล้วนะครับทาง โคกใหญ่บีนำอยู่หนึ่งศูนย์
นำดี
กองเชียร์ ไอ้โคกใหญ่สู้ๆป่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์มโนนะครับเนาะบรรยายไปแล้วโอ้มันสุดยอดอาจารย์ใช้
<laughs> โอ้
ระเยอะเลยคนนี้ดีครับดีครับ ฟุตบอลนะครับประชาชนชายเจ็ดคนนะเพื่อนสู่คำที่ยี่สิบเอ็ด
ฮะ เออ
สนามที่สอง ที่เราได้ชมอยู่นะครับตอนนี้ ชกไปครับ โคกใหญ่กับโคกใหญ่
อาทิตย์โคกใหญ่อ่อนศรีเสนธรรมอบตโคกใหญ่ลูกละหนึ่งพัน
ครับ ครับผม
ผลทีนี้ผมว่าได้ขายบ้าน โอ้ยทำไมมันเยอะเลยลูกละพัน มันเป็นสักสิบลูกมันเป็นหมื่นนะ เป็นบอลพึ่งของนกยูงนะครับสนามสาม นกยูงทุ่มยัดเข้ามา ไม่มีอะไรลูกนี้ครับทำบอลลั่นออกหลังไปเอง
สอง หนึ่งตัวต่อหนึ่งครับสองสองสอง ดูสกอร์กันแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง ชุดสีแดงครับพี่น้องก็คงจะยุบสีเข้าแต่ว่า เป็นไปได้นะพี่น้อง
นกยูงวางไปหน้าประตูทางกอง เอาเอาเสมอใช่ไหมตะกี้ เสมอหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเอางงแล้วหลายสนามแต่จุดโทษใช่ไหมพี่น้องอ้าวรอบสิบหกทีม
หกทีมสุดท้ายครับสำหรับจุดโทษนะครับพี่น้อง
อ้าว
กองชมกองเชียร์ครับเรียนเชิญนะ
ไม่จับฉลากไม่แต่จุดโทษหามาเหลือสิบหกสิบหกคัดไปเหลือแปด อ่านี่เอาเลยลูกละกี่หมื่นก็ว่าไป
ไปแล้วสำหรับกองเชียร์และผู้จัดการทีม ไปชม
มียี่สิบห้าทีมนะครับอ่าพอเสร็จรอบแรกก็เหลือสิบหกทีม อ่ากำลังแข่งขันอยู่รอบสิบหกทีมต่อไปคัดเหลือแปด นะครับคือตัดออกหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัดออกแปดทีมทั้งหมดเหลือแปด แปดบวกแปดได้สิบหกอ่าได้ยิงจุดโทษเพื่อหาผู้เข้ารอบแปดทีม ขอขอไอ้นั้นหน่อยครับขอปูนขาวหน่อยเอออิ๋ว น้องอิ๋วขอปูนขาวหน่อยบอก ท่านชวน พี่น้องเราไปเลยปูนขาวมันหาจุดไม่ได้ ได้เอาไป ขอพอต่อประเพณอยู่แล้วครับ แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับเอาแต่กองเชียร์อยู่ข้างนอกนะครับกองเชียร์ กองเชียร์อยู่ด้านนอกนะครับขอความนาด้วย ครับพี่น้องเราอยู่ด้านนอกนะครับให้ นักกีฬาก็ได้เล่นของเขานะครับ ทีละคนทีละคนเรื่อยๆนะครับ แต่บอลรูมันเล็กนะครับรูไม่ใหญ่ ช่องไม่ใหญ่ อยู่ที่ความสามารถของประตู อ่าเสมอก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับคนสี่คน ไปเรื่อยๆสี่ห้าไปเรื่อยๆผู้เล่นมีเจ็ดคนทั้งหมด นะครับครบวงรอบก็ค่อยหมุนใหม่ เพราะบอลเจ็ดคนมันมีเจ็ดคนนะครับในสนามคนที่เตะได้ก็คือคนที่หมดเวลายังเล่นอยู่นะครับยังอยู่ในใน ในสนามอยู่ สองไม่เข้าลูกนี้อ่าผมผมบรรยายตอนที่เตะแล้วนะครับ บ้านจองยิงคนที่หนึ่งไม่เข้า ต่อไปเป็น นกยูงคนที่
เอาเถอะ <laughs> โอ้ย
นกยูงคนที่หนึ่งยิงเข้านะครับ นกยูงคนที่หนึ่งยิงเข้า สองครับ เออ จอกกับมันเช่นเดียวกันนะครับ เอาจอกคนที่สามเข้านะครับทีนี้เอาจอกคนที่สามเข้า ต้องไปวัดที่นกยูงคนที่สาม เข้าไม่เข้านะครับเด้งไปก็ไม่ได้นะครับต้องเข้าเลยเอาจอกมาแล้ว
โอ้ย ประตูเขาเหนียวจริงเนาะยอมรับเลย แบบเต็มเหนียวเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่เข้านะครับจัดมาคนที่หนึ่งของจอก คนที่สี่ในทีมไม่เข้านะครับต่อไปทีมนกยูง
เฮ้ย สุสีแล้วเราเราบี้บทแล้วตอนนี้นะเพื่อน แต่ประตูเหนียวนะเมื่อกี้นะ
ไม่เข้าเอา เอาจอกมาเข้าอีกหนึ่ง
โอ้ไม่ทันนะเพื่อนเนาะ
คนไปเรื่อยๆ ต่อไปเป็นจอก คนที่สอง
ดีแล้วดีแล้ว <laughs> โอ้น่าได้ลูกเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้น่าได้มากเลย
หยอดคนที่สอง คนที่ห้าในเกม
แต่เสียงแค้นยังมาสิ้นเสียงพินยังมาลาเอกลักษณ์พาลำของแห่ใจอีสาน
มาหนึ่งมาสองเนียงเธอแต่กระหม่อมมามาหนึ่งมาสองเนียงกระตุกเตกระมุมครูมันเตียงผมมันเด้งสนุกสนุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีอาวไกลกระบังคุณจัดกระใจกระใจปีอาวไกลกระมัดดาบางคุณจัดกระใจกระใจเพราะบางจึงได้เธอระไม่เธอระมีอายุ สมพรโอนไสเนียงเตรีนโอนดิงสมพรเนียงไสกันเตรีนโอนดิงเขารีตะปีก็ไม่เกินจำปริญญา
เราถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง เอ้ย <laughs> เจเจซอยหนึ่งพันบ่เออให้กำลังใจนักกีฬาหนึ่งพันนะเพื่อนๆโอเคครับ ขอบคุณครับ